สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับ ตอนนี้ อยู่กับ นะ คุณพี่ดวงเฮงเนาะ มาจากเดินทางมาจากมุกดาหารนะครับ มาแก้บนด้วย ไก่ย่างห้าดาวถึงสามตัว นะพี่เขาบอกว่าถ่ายยังไงก็ได้จะเห็นหน้าแกเยอะ <laughs> เอาโอเคครับ นะครับสักครู่สักครู่เดี๋ยวเรา
โอเคเลยบ่ เสียใจหนีเลยบ่ตาไอ้กล้วยเป็นได้ไดตา
รอลุ้นงวดต่อนะครับ คุณพี่คุณพี่ถูกตัวไหนครับ
ถูกหกหกเด้อจ้ะ
หกหก
แต่ที่เพิ่นเฮ็ดเทียนมื้อนั้นตุข่อยมาพอพอดีเด้อๆที่เจ้าบอกข่อยว่าเขาไปถ่ายทางในก็ได้หั่นเด้
โอ้
อ๋อแต่แนมเห็นหกหกเขาก็หลีกไปดึงเอาลอตเตอรี่เลย
หกหก กี่ใบครับ กี่ใบเอ้า
เจ็ดใบ
เจ็ดใบหกหกเจ็ดใบ
หกใบเจ็ดใบเลยนะจ้ะ กับใต้ดินอีกร้อยหนึ่งหากบ่ได้
หกหกเจ็ดใบ
วันนั้น
หลายดอกแต่ว่าหังว่า
ของอาจารย์เจเด็ดเนาะ
ว่าตาเราเว้าเนาะว่าเราอยากกินเหล้าหายไกลตัวก็เลยเออเนาะเฮาได้หน่อยก็ดีกว่าบ่ได้ไปหาเราอีกก็นะก็เลยว่า
อืม
พอดีเพิ่นนี่หยุดงานก็เลยเออได้เวลามาก็เลยมานะ
ครับ
ตามจริงตั้งใจว่าถ้ามาไกลๆพุ่นละเพื่อมีหมู่ วันนี้เออมีเวลาเพราะว่าเพิ่น ลางานเพิ่นบ่สบายเด้ซะ
อืม
เออก็เลยได้เวลาก็เลยมา โอ้ยเนาะอย่าเอาผู้ขาออกดังเลยแบบนี้
เนาะ แค่เจ็ดใบเองเนาะ
แม่นบ่
โอ
มื้ออื่น
ได้หลาย้แต่ก็หังอยากมา
ยผมดันเออ
มื้ออื่นมื้ออื่น
อืม
มื้ออื่น
พรุ่งนี้มาอีกนะครับ
มื้ออื่นคือสิให้มาอีกไกลกะดอ
อาจารย์จะเด็ดมามื้ออื่น
พรุ่งนี้อาจารย์
อาจารย์เด็ดมา
ทุ่มหนึ่ง
น้ำพรุ่งนี้เลย
ครับ
จ้า
อืม
มาลุ้นนำกันอยู่นี่เด้อ
โอ้ส่งให้เบิ่งแหน่เด้ออันเนี้ย
ครับดูเอาดูเอาครับดูทางช่อง
จ้า
YouTube นี่บ่
เพชรพารวยนะครับ
โอ
ช่องอะไร
หนุ่มบ๊อบชาแนล
้
หนุ่มบ๊อบชาแนลครับ
อืม
<laughs>
อืม
<laughs> ตัวเองอะ
มันไกลก็สิถาเบิ่งทางพุ่นเอาดอกมื้อนี้ก็สิขอเล่าในนี่แหละ
ครับ อืม
ให้ได้เจ้าของเนาะให้ได้อีกให้ได้รางวัลใหญ่ให้ได้หมอลำมาลงคือเพิ่นเด้อตาตาเอ้ยยายเอ้ย
สาธุให้ได้หมอลำมาลงเด้อ
ธุแม่น
ไม่หรอก
เขาเขาหมุนไหม
บางทีเราเราดวงสมพงษ์กับอาจารย์ไหน เราต้องมาต่อเนาะ
อืมอาจารย์อาจารย์หยังที่มาเที่ยวที่แล้ว
อาจารย์จะเด็ด อาจารย์จะเด็ดครับ
โอ้เนาะเฮาเนาะฮอดมาก่อนเนาะ
อาจารย์จะเด็ดมาพรุ่งนี้ครับ มาพรุ่งนี้
เสียดายเด้เนาะเสียวมื้อเดียวหนึ่งเนาะ
ครับ
อืมหลายอาจารย์แม่นบ่ที่เราลงเที่ยวก่อนเด้อาจารย์ใดคันที่ซุมเจ้าลงข้อยเห็นแวบๆ
อันไหนเอ่ย
ที่เห็นนั่นนั่นถ่ายลงอยู่มื้อวานก่อนนี่แหม
วันก่อน
จันหงบ่
จังว่าบ่รู้
หรืออาจารย์แมว
อยู่ต้นกล้วยบ่ครับ
แต่ว่าหั้งเห็นลงแล้วว่า
อืม
หลักศาลศาลตาเซนี่ล่ะพิมพ์ก็ขึ้นยากยากแม่เที่ยวนี้แม่สร้างเป็นหลงไปหมด
เนี่ย <laughs>
ปีจนได้มาทางนี้ตามจริงสิมาทางนี้แม่นบ่เที่ยวที่แล้วตุข่อยมาทางนี้บัดนี้มานี่เอ้าคืองงคืออยู่ทางนี้บัดบัดนี้โอ้ตายพาเฮาหลงไปคักแน่แท้ซั่นดอกว่า
ครับ อ่ะนะครับ คุณพี่แกอาจจะอายกล้องนะครับเนาะ <laughs> อาจจะเขินกล้องนิดนึง
เอออย่าถ่ายข่อยหลาย
แต่ก็จะถือว่าถือว่าได้กับอาจารย์เจเด็ดนะครับ ตรงๆนะครับ
อืม
หกหกแกซื้อนะหกหกนี่มันมันหมดก่อนใช่ไหมครับ
แม่น มันเบิดก่อนถ้าตามตามจริงถ้าว่ามีอยู่นี่ก็สิเอาเบิดนะก็ได้แต่ทออยู่นี่เด้ไปออกไปแล้วก็บ่ได้เอาอีกเลยไง
มันหมดก่อนด้วยนี่นะครับสำคัญคือ นั่น นี่ นั่นไงคือหกหก
อืม
มันหมดซะก่อนถึงได้แค่
อืม
เจ็ดใบ
เจ็ดใบ
แค่เจ็ดใบนะครับ ถ้ามีเยอะกว่านั้น
โอ้ย
น่าจะได้มากกว่านั้นเนาะ
เจ็ดใบก็เยอะแล้วค่ะ
เนาะ
อืมเจ็ดใบ
ถ้ามีหลายก็สิว่าก็สิเอาเบิดอยู่เพราะว่ามื้อนั้นซื้อไปหลาย
เอานะครับงวดนี้ งวดนี้เลขทูบนะครับรอลุ้นเลขทูบที่ต้นกล้วย เอ้ยที่ลูกกล้วยเนาะว่าจะออกอะไร แต่พรุ่งนี้นะก็ดูเอานะครับนะพรุ่งนี้พี่เขาไม่มีเวลาที่จะมาดูอาจารย์เจเด็ดอาจารย์เจเด็ดมาพรุ่งนี้พอดี
อืมบ่ได้มาเสียดายเด้
อาจารย์ว่าแล้วอาจารย์ป้อมนะพี่คนเอ่อมาจาก พี่มาจากมุกดาหารเลยนะครับ
มุกดาหารค่ะ
เดินทางมาจากมุกดาหารเพื่อที่จะมาแก้บนด้วยไก่นะครับ ไก่เหล้าไหไก่ตัวนะครับดังๆมาจากมุกดาหารเลย หลงมั่งอะไรมั่งก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่ามาถึงแล้วแหละ
หลงอีหลีเที่ยวก่อนหลงกันยังเที่ยวก่อนน่ะหลงขาออกเด้
ครับ อืม
ถ้าตุข่อยเข้าป่าใส่บูจนแบบป้าดฮอดจากออกจากนี่สองทุ่มเนาะฮอดบ้านวันตีสองตีสามพุ่น
อืม
หลงขาออกบัดเที่ยวนี้หลง
ลงขามา
ยายจี
<laughs> เอานะครับ
ยายจีพาไปทั่วทีป
คนจะคนดวงเฮง ถึงหลงทางก็ยังถูกหวยเหมือนเดิม โอ้ก็งงเหมือนกันเนาะไอเราเฝ้าทั้งวี่ทั้งวันนะ ผมไปซื้อเก้าเก้าไปซื้อเจ็ดเจ็ดไปซื้อแปดแปดหกหกไม่ซื้อ
มื้อนั้นบ่พากันได้ติ
โอ้ตายตายตายอ่ะไม่ว่ากัน ดวงใครดวงมันนะครับเนาะดวงใครดวงมันอะไรครับเจ็ดอะไร อ่ะเอามามามาอะไร นี่อะไร เจ็ดเอาเจ็ดตัวแรกเจ็ดตัวแรกไหนพี่เขาดู
เจ็ดเหรอ
เจ็ดสองเจ็ดสองครั้ง
เจ็ดสองครั้ง
เจ็ดเจ็ด
อุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น น้ำแดงหายไป น้ำแดงหายนะครับน้ำแดงหายไป เฮ้ย
อืม
อ้าวแสดงว่า ตาเซตาจัน โอ้ตาเซจันตาจันกิน ปกติ น้ำขวดจะ เหลือเท่ากัน แล้วน้ำน้ำแดงหายไป
หายค่ะ
หาย
ตาจันตาเต้ยายนี่เพิ่นกิน เขาทำให้เห็นเลยใช่ไหมอาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อมเห็นตามากินโอ้ตามาดูด ตาซีมาดูด
ดูน้ำแดง
อืม อืม
เป็นไรเนาะอาจารย์
อืม กินน้ำแดงเข้าไปนะอาจารย์ป้อมเห็นตาซีมากินน้ำแดง แล้วก็ นั่นนะครับดูน้ำแดงนะครับ กินไก่กินน้ำแดง โอ้แสดงว่าตาชอบตาเซตาจันยายมีชอบ
โอ้สาม
ทั้งสามคนเลย
อืม
โอ้แสดงว่าชอบนะนี่
สามคน
ชอบไก่ย่างห้าดาว
ปกติจะไม่เห็นไม่เห็นอาจารย์ป้อม
แสดงว่าเพิ่นชอบเพิ่นถือใจได้นี่เพิ่นมากิน
อืม ใช่ นั่น อืม อืม
อืม
แสดงว่าตาเซตาจันยายมีชอบ ชอบสิ่งที่ เอฟ ซี คนนี้ มาถวายให้เนาะ อืม
โอ้ห้า
ห้า
ห้าห้าห้า
ห้า
ห้า
โอ้สาม
สอง
ห้าสาม
สาม สามโอ้ ห้าสามมองไงเป็นสองนะเราเนาะ
ห้าสาม
เอาสามครับสาม
ห้าสาม
เก้า
ศูนย์เก้า
เอา
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้าด้วยค่ะ อาจารย์ปอมบอกอีกแล้วห้าสามเก้า
ที่แปลกใจก็คือว่าอาจารย์ป้อมเห็น ทั้งตาเซตาจันยายมีนะครับ มากิน
ค่ะ อ๋อ
แกลงมากินนะแกลงมากินไก่กินน้ำแดงนะ
อาจารย์ป้อมเห็นตาจัน ตาเซยายมีมากินน้ำแดงกินไก่อ๋อ
อือหือ นี่ครับนั่นครับนั่นครับนั่นครับไม่เชื่อก็ไม่ต้องไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับด้วย
ค่ะ
นู่นนู่น
ค่ะ
คุณพี่เขาลืมไหว้
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไปดูเลขหน่อยครับ เอาแล้ว นี่นะครับอาจารย์ป้อมเห็นนะครับเด้อ นี่ขนาดแกลืมไหว้ก็กลับมาไหว้เหมือนเดิม
เจ็ดเจ็ดสอง หลักกิโลเลยเด้อค่ะหลักกิโลเลย
งวดนี้ไม่แน่งวดนี้ไม่แน่เลยครับเด้อ เอา เจ็ดเจ็ดสองจริงครับ
ถูกเนาะ
ตรงกับหลักกิโลเลย
เจ็ดเจ็ดสองนะครับเจ็ดเจ็ดสอง
สร้าง
เพิ่นถือใจเพิ่นจะให้ลูกแล้วนี่เนาะ
เนาะ
น้ำแดงก็ลด
ขนมหวาน
เจ็ดเจ็ดสอง
ขายในร้านน่ะแพงมันก็เลยเออเนาะเอาของในร้านไปถวายมาหลายคนก็ดอก
ตรงเป๊ะเลยครับ ตรงเป๊ะเลยเด้อครับ
ข้าวมาเป็น
เราก็พูดกันเล่นๆเนาะ มีเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองเด้อค่ะ
ดันมีสองขึ้นมาจริงๆเนาะ
เจ็ดสอง
และอีกอย่างนะครับอาจารย์ป้อมนะครับ
แคปไว้เด้อ
เห็นตาเซตาจันยายมี มาดื่ม
เจ็ดสองเด้อ
มากินน้ำแดงนะครับแล้วก็มานั่งกินไก่ทั้งสามคนเลย
ผู้โชคดีมาจากมุกดาหารนะคะ
โอ้โหเนาะ จะเป็นเราเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอก
ตรงกับหลักกิโลเด้อ
นี่เป็นอาจารย์ป้อมเนาะ
ตรงกับหลักกิโลเด้อ
ขาใหญ่แล้วมันบ่
ตอนนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ คุณพี่เขา รอได้นะครับลอตเตอรี่ใครมี เจ็ดเจ็ดสองรีบมาเลยนะครับ ง่ายๆมีเจ็ดเจ็ดสองมาเลย นะ
มาเบิดจังหวัดเด้
ใครมีเจ็ดเจ็ดสองมาเลยครับเหมาแผง
สิซื้อเจ้าเจ้าละใบ
เจ้าเราไปก็ได้ไม่เป็นไร
ซื้อแจกซื้อแจก
เอ๊ะ
โอ้แล้วครับวันนี้มีก็คือที่น่ามหัศจรรย์ก็คือว่าอัศจรรย์ก็คือว่า อาจารย์ป้อมนะครับเห็นตาเซตาจันยายมีลงมากินน้ำแดงแล้วก็กินไก่นะครับ แล้วเราก็ พูดเล่นๆนะครับว่าเลขที่คุณพี่ดวงเฮงจุดเจ็ดเจ็ด เราคิดว่า ถ้าเป็นสองขึ้นมามีเฮแล้วก็ดันมีสองจริงๆครับ พี่แกก็เลย
ตรงกับคำเบาเลยเนาะ
พี่แกก็เลย บอกให้ โทรหาลอตเตอรี่เลยครับด่วนเลยลอตเตอรี่คนไหนเจ้าไหนมีเจ็ดเจ็ดสองรีบมานะครับ <laughs> เอานะครับไม่เชื่อก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วกันนะครับสุดยอดงวดที่แล้วพี่เขาได้หกหก มีหกหก เท่าที่พี่ได้ไปคือเจ็ดใบเนาะ
สองเด้อค่ะ
ถ้ามีเยอะกว่านั้นพี่ก็จะเอาเยอะกว่านั้น อ่ะตอนนี้ก็ รอนะครับ รอลอตเตอรี่มาแล้วนะครับ ลอตเตอรี่เรามาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังมี คนที่ซื้ออยู่ข้างหน้าบ้านอยู่เลย หน้าปากทางอยู่อีกสักครู่อีกสักครู่นะครับ แกอาจจะ ซื้อหมดนะครับ มีเท่าไหร่เอาหมดใช่ไหมครับ มีเท่าไหร่เอาหมดนั้นเจ็ดสองสองเจ็ด ได้มาแล้วนะครับ หืม
ผู้เดอยู่ใกล้ศาลมันให้แจ้งเนาะ
ได้มาแล้วนะครับ
แล้วแล้วเลือกที่ไหน
เจ็ดสองไหม เจ็ดสองสองเจ็ด ได้มาแล้ว อุ้ยทั้งหมดกี่ใบเอ่ย กี่ใบเนาะหนึ่งสอง สิบใบไหมเนี่ย โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะมากเยอะมากเอานะครับ ไม่ว่าอะไร สองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบ ถึงไหมเอาหมดแล้ว มีเท่านี้เอายังมีมาอีกเอาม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 า เจ็ดสองหมดยัง
มาตรงแจ้งๆค่ะ
เจ็ด เจ็ดสองหมดแล้ว
เนี่ยไป
โอ้อีมานั่งเลย
เอา
โอ้ยสินั่งอยู่ดอกเก้าอี้เขาว่ามัน เอา
อืมเอาเรื่องหน้าศาลเลยครับเรื่องหน้าศาลเลยเอา
เพิ่นก็ดึงให้แล้วละหังอยู่ใจดี
อืม
อันถูกมาบอกวันที่สามเนี่ย
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
หืม อะไรรางวัลที่สาม
หนึ่งสาม
อ๋อ เอาเลือกอีกครับเลือกอีกเอานี่แหละ
โอ้ เห็นจะสะดุดตาแล้วเนาะ
เอาสะดุดตาแล้ว
เจ้าว่าเลขหยังเอา
โอ้นี่บินด่วนมา จากไหนนี่
บ้านผมครับ
บ้านบัว <laughs> บินมาจากบ้านบัวเพื่อที่จะมาให้ อาพี่จากมุกดาหารเนาะ
มานอนเลย่แม่นบ่สิเข้านอนก็มาซะก่อนแม่นบ่
ให้เลือกเต็มที่เลยครับเลือกเอาเต็มที่เลย
ผมถือทุกวันนะแม่
แพงนี่ถือดีเด้ขนาด
อืม
อืม
เลือกเอาเต็มที่เลยเนาะ
เพิ่นเหลือเพิ่นก็ยังเขาเพิ่นเลยเด้แพง
ผมถือทุกวันเลย
ใบที่เหลือน่ะแม่
แพงนี่แพงนี่คือแพงนี่ทั้งสอง
ถือ ว่าผมถือทุกวันนะครับสองแผง
นึกคือแล้วเนี่ยค่ะ
สองแผงสามแผง
เอา
<laughs> เอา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 
บอกให้เอาหาสี่ไปหยังคือดึงเอาหกศูนย์
อืม เอา เอาครับ
โอ้ยเอาเลขผู้ลางคนถูกใจกัน
เอา
ผมมาหาซี่ครับพี่
นี่เด้ เราเว้าว่าหันก็เอาเลย
ผมมาหาซี่ครับหาซี่
อืม
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
<laughs> แม่นหาศูนย์กันแนมอยู่ว่าหัน
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์
ดึงดึง
อืมดึงแล้วนี่เด้นี่เด้
เจ็ดเจ็ด
เออเอาแล้วเอาแล้ว
เออเจ็ดเจ็ดด้วย เบิด
ไหนล่ะ
แมน เจ็ดเจ็ด
ใส่ อ๋อ
อ๋อใช่
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดมีไหม
อ๋อ เจ็ดเจ็ดด้วยสองเจ็ดเจ็ดอ๋อ
โอ้
ข้างบนนะ
กี่ใบเข้าไปแล้วนะกี่ใบแล้วครับพี่
แค่แค่ยี่สิบแล้วครับ
ฮะ จะยี่สิบใบแล้ว
ครับ
เออใช่อาจารย์ป้อมบอกถูกเนาะเจ็ดเจ็ดด้วย
เอายี่สิบใบแล้ว
อืมลืมแม่นเนาะ
สองสอง
เราบอก
เออใช่
ยี่สิบใบไปแล้วนะครับ
ล่างเออกลับสับโอ้ถูกต้อง นั่นนะคนเล่นหวยถูกต้องบอกถูกต้องแล้ว
ยี่สิบ กว่าใบ
อร่อยไหมไก่อร่อยไหม เจ็ดเจ็ดอยู่นี่ก็มีค่ะเนี่ย
เอา ดึงเอาดึงเอา <laughs> ดึง
พอแล้วเนี่ย
เอาพอสามสิบใบแล้วมั้ง
อารมณ์นะครับเนี่ย
รวมด้วยจ้ะ
อารมณ์นะครับ
อ่ารวมเลยทั้งหมดกี่ใบเอ่ย สามสิบใบ อ๋อยังมองอยู่ยังเล็งอีกยังเล็งอีก
นี่นี่ไงเจ็ด
คุณพี่ยังดึงดึงยังยังดึง
นี่ไงเจ็ด หรือเจ็ดเจ็ด
ดึงยังไม่หยุดนะครับดึง ดึง
มันมันนี่ยังเจ็ดเจ็ดเนี่ยยังอยู่อยู่นี่
เอานะ
เจ็ดเจ็ดนั่นแหละมาเจ็ดเจ็ด
ไม่เหลือ
หกหกแล้วก็ต้องเจ็ดเจ็ดแหละอะ
อืม
แม่นความ
จริง
หกหกก็เจ็ดเจ็ดนะ
อยู่ในเฮาจุดนี่ละ
ใช่
เมื่อไหร่จะเก้าเก้าทีไปดู
อยู่ในเฮาจุดนี่ละ
เก้าเก้าหลายรอบแล้วเก้าเก้า
เอา กี่ใบ คุณพี่จากมุกดาหารนะครับดวงเฮงงวดที่แล้ว ถูกกับอาจารย์เจเด็ดนะครับหกหก
อ่าก็ใส่หนึ่งไว้
มีแค่เจ็ดใบนะ วันนี้
นี่ได้คลิปดิ
ส่องไฟนะ
เต็มที่นะครับนี่คือเต็มที่จะได้กี่ใบเอ่ย
อืม
หนามันครบเด้อลงทุนแหละ น่าสนใจ
สามสิบใบป่ะ ยี่สี่
แปด
เก้าสามสิบโอ้
โอ้ สามสอง
สามสองสามสาม
สี่สิบ
สามสี่ สามห้า
สามหก
สามหก สามเจ็ด สามแปด
สามแปดสามเก้าสี่
สามเก้าสามเก้า
เอาสามเก้าเอาสามเก้าอีกใบดิ
สี่สิบ สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบเอาสี่สิบใบนะครับ
คือหอดสี่สิบว่ะ
อืม
สี่สิบใบ เน้นคือเจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง
ดึงมา
ดึงมา เอามา
อะไรเอา
<laughs> โอ้ยเอาปิดแล้วสัน
ดึงอะไรมาให้ดึงอะไรพี่เขา ดึงอะไรพี่เขา
ได้หลายแล้ว
ดึงดึงดึงมา ดึงมาเออดึงมา
เออ
ดึงเลยฟึบอะไร
หนึ่งใบ
จานป้อมดึงอะไรให้
ศูนย์หก
ศูนย์หก เอา
สี่สิบสอง
เป็นสี่สิบสองใบ
สแกน
ทั้งพี่เขาอีกต่างหากอีกสองใบ
เอาเบิดถูกรางวัลเด้อตาเอ้ย
สี่สิบสี่ใบ
หมอลำจะได้ลงตัวนี้แหละ
ได้ลงอีหลีแหละ
เป็นหัวน้ำ
หมอลำมาแน่เนาะวันนี้เนาะ
ได้หมอลำเด้อตาเอ้ย
น่ะมันครบเด้อคุณน่ะ
สี่สิบสองใบครับ
สี่สิบสองใบนะครับเอา ส่วนมากจะเน้นที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ด ยังไม่ยังไม่หนำใจ
แต่ว่าให้เฮาใจสด
อ๋อของเฮาอันนี้ของเจ้าของเจ้า
ยังไม่หนำใจยังไม่หนำใจยังมีมาอีกนะครับยังมีมาอีกสองใบ
เฮาใจจุด
เออเก็บกระเป๋านี่ก็บ่ได้
สี่สิบเท่าไหร่นะสี่สิบหกใบ
สี่สองครับ
สี่สอง
สี่สองแล้วตั้งหาก
อันนี้ต่างหาก
อันนั้นหกครับ
ตั้งหกเป็นสี่สิบแปดใบ
สี่แปด
เลขที่ชอบคือเลข
เจ็ดสอง
เจ็ดสองนะครับยืนยันจากคุณพี่นะครับเจ็ดสอง
สองกับเจ็ดเจ็ด
ถ้าเจ็ดสองมานี่ รถแห่มาถึงแน่นอน
ผมบอกแล้วเอาเก้าเจ็ดสองนี่
เอ๊
เอาแม่เอาบ้างมาเห็นมาเนี่ย
ะ
เอาไม่เห็นตรงนี้หน่อยมั้งนี่
เจ็ดเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดสองรถเบีย
นี่
เอาขึ้นได้สัตว์เจ็ดสองเลย
จะโมมือ จะโมมือ สองโมงสามโมง
ฮันเน่ฮันเน่
พอไกลอยู่ให้พอไกลอยู่
เน่เน่
นะ
เปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
หกขวดนะจ๊ะพรุ่งนี้
ได้
โอเค คือเป็นรังนี้ก็ได้
เห็นลังเลยเหรอเทวดา แม่เคยไปหากินบ้านเราหินมาครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ็ดสองนะครับเด้อเน้นๆเลยเด้อเจ็ดสองนะครับตบเลย
ผมขายอยู่หลักกิโลนั่น ขายเราที่นี่
เอา สี่สิบกว่าใบ
ผมขาย
เน้นที่เจ็ดสอง
อันนี้ก็รางวัลที่หนึ่งแล้วนะ
ผมจะไปเป๋า
เอา
ผมมาซื้อเก้าเจ็ดผมไม่ขาย
เอ เอาละนะครับ
ผมซื้อ
ยัง รถแห่มาเนี่ยเนาะ
รถแห่หมอลำมาหมดแหละ
เอา เอา
หนังก็มี
อืม โหทำทำทำโดมทำโดมทำหลังคาให้หน่อยว่าไงนะเอารถแห่ไม่เอาเอาเอาหลังคาเนาะเอาครับ
ครับ <laughs> ครับเลยชัดเจน
รถแห่ไม่เอาครับเอาหลังคา เอาสาธุนะครับเด้อสี่สิบกว่าใบอยู่กับพี่ อ่า พี่ดวงเฮงจากมุกดาหารนะครับเนาะเอาขอให้เฮงมันมาเด้อพี่เด้อ
ค่ะ
สาธุสาธุเลยครับเด้อเอา
เฮงๆมันๆค่ะ
เราให้
สวัสดีค่ะลาเลยค่ะ
เราหลายไหไก่หลายโตเด้อบัดนี้เด้อสา
เอานะครับนะครับ
จ้า
ครับ
ถูก
รางวัลที่หนึ่งเนาะ
ไปละโอเคสาธุ
ครับผมครับผม
อ่ะนะครับเอาสวัสดีเด้อนะ
ค่ะเฮงๆคือกันเด้อ
มาก็หลงกลับก็หลง <laughs> มาก็หลงกลับก็หลง เอางวดที่แล้วถูกหกหกกับอาจารย์เจเด็ด แกอาจจะไม่ได้ดูเนาะเพราะว่าอาจารย์เจเด็ดจะมาพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวก็คงจะได้ดูในคลิปเรานี่แหละอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ